ทำการบ้านไหมมีการบ้านไหมครับ
ไม่มีครับ วันนี้จะมาสอน ทำให้ทำให้ ข้อมูลเหลือน้อย ไม่หมดนะครับนี่ดูนะ ไม่มีข้อมูลเหลือน้อย แล้วเกมที่ผมโหลดมา นี่หน้าปกตรงนี้เลย ตรงนี้ก็มี นี่นะครับผมภาพถือระเบิดเลย มานะครับเดี๋ยวผม จะสอนกันแล้ว นะครับ ให้เรากดเข้าไปในไฟล์ส่วนตัว ไฟล์ทั้งหมด กดเข้าไปในภาพโทรศัพท์นะครับ ไฟล์ก็จะมี แล้วแต่ใครครับที่ยังไม่ได้เปลี่ยนก็จะเป็นไฟล์เต็มนะครับ ไฟล์ของมันก็จะเท่านี้ครับ ก็กดย้ายไปเลย แล้วก็เข้ามาที่นี่ไม่ได้ขึ้นเห็นไหมครับ ว่ามันเขาว่าย้ายมาที่นี่นะครับตรงจุดสีฟ้านะครับก็กดเข้าไปเลย มันก็แล้วเราสามารถออกได้นะครับ นี่กดออกมาเลย กดออกมาเลยนะครับ กดออกเลยได้ เพราะถ้ามีไอ้นี่ไฟส่วนตัวกำลังทำงาน นี่นะครับตรงนี้ ถึงจะ ไม่ได้นะครับ งั้นขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ